ภาพ ก็สำหรับโปรเจกต์นี้นะครับ ก็วันนี้เป็นวันแรกละกันที่เป็นทางการนะฮะที่จะแถลงว่าเรามีซีรีส์เรื่อง The Shadows นะ Shadows นะเงาล่าตายนะครับผมซึ่งเป็นอีกหนึ่งงานที่วิวพยายามจะ คัดสรรงานดีๆนะครับ ซึ่งรอบนี้ไม่ได้มาจากงานที่ เป็นงานเสนอเข้ามาแต่เป็นการประกวดนะครับจากโครงการ Viu Pitching Forums เมื่อปีก่อนนู้นนะครับ แล้วก็คุณอาร์คผู้กำกับนี้นะครับเป็นผู้ชนะนะครับ จากการคัดโปรเจกต์กว่า700 เรื่อง นะครับ ก็สู้ทนมาจนถึง <laughs> วันนี้นะครับ แล้วก็ในที่สุดก็ออกมาเป็นรูปเป็นร่างครับผม
ค่ะผู้กำกับซีรีส์เรื่องนี้มันมีความน่าสนใจยังไงบ้างคะทำไมถึงลงตัวเป็นเรื่องนี้
ก็อย่างที่พี่อดัมบอกนะครับว่า ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนาะมันมาจากการ pitching 1หน้ากระดาษ A4 จนกลายเป็น 14 ตอน เต็มๆนะ45 นาทีนะครับแล้วก็เรื่องราวเนี่ยมันเป็นเรื่องราว ลึกลับสืบสวนสอบสวนมิตรภาพ อยากให้ไปดูกันเองอ่ะเออคือมันแบบมันค่อนข้างแปลกกว่าสิ่งที่มันมีอยู่ในจอวันเนี้ย
ทำไมถึงลงตัวเป็นนักแสดงทั้งน้องสิงโตน้องฟุ๊กพี่พีทเหล่านี้
คือทุกคนก็ลงตัว คือทุกคนลงตัวหมดเลย คือทุกคนตรงบท คือ เขาเรียกยังไงอ่ะ
เอาภาพมาวางรวมกันแล้วก็
เออ
ใช่
feel นี้อันนี้คือ inner จริงๆ
ใช่แบบตอนที่แบบโอ๊ะ
ตอนยิ่งตอนที่เราเวิร์กช็อปเนาะ เราจะเห็นเลยว่าแบบเราเลือกนักแสดงที่ตรงมากๆ
ภาพเคมีทุกอย่าง
แล้วก็คุณภาพมาก
ถามนักแสดงบ้างค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบมาเราเรื่องนี้อ่ะน้องสิงโตก่อนก็ได้
ก็ท้าทายมากครับ เพราะว่าตั้งแต่แรกที่เริ่มอ่านตัวบทที่มันเป็น synopsis มาเนี่ยก็ รู้สึกว่ามันตัวบทมันมีอะไร ที่น่าสนใจมาก แล้วพอมันได้มาเวิร์กช็อปได้มาอ่านบททั้งบทจริง ๆ ก็รู้สึกว่า โอเคท้าทายเราอีกเรื่องแล้ว <laughs> ท้าทายมากด้วย ทุกอย่างดูท้าทายไปหมดเลยครับ
จริงๆก็เหมือนที่พี่สิงห์บอกเพราะว่าบทเรื่องนี้มันค่อนข้างยาก แล้วก็ท้าทายความสามารถทางใช้ทักษะในการแสดงมากอะไรเงี้ยครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม
อ่านครั้งแรกเข้าใจไหมฮะ
อ่านครั้งแรกก็ อ่านแล้วก็ต้องปิดบทไปครึ่งก่อนนะเพราะว่ามันหนัก
หนักจริงครับ
หนักจริงแต่ว่าก็มันสนุกแต่ว่ามันแบบบทมันเป็นอะไรอย่างที่ พี่ปุ้มกับบอกว่ามันไม่มีอะไรในจอตรงนี้อะไรเงี้ยครับ
มาทางฝั่งนี้บ้างค่ะ
ก็ ด้วยความที่ตัวผมจะได้เล่นอะไรแบบทรหดอยู่แล้วระดับหนึ่ง
<laughs>
ชีวิตไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ แล้วพอหมายถึงว่าในเรื่องอื่นนะฮะแต่ว่าพอมาเล่นเรื่องนี้ผมรู้สึกว่า มันมีเหตุและผลในตัวของมันเอง แล้วก็เรื่องของความที่ต้องเล่นกับจินตนาการใน มันจะมีโลกอีกโลกหนึ่งที่เราต้องเข้าไปสู่โลกนั้นอ่ะผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เจ๋งมาก เพราะว่า ในไทยอาจจะมีคนคิดแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ลงมือทำจริง ๆ ซึ่งผมรู้สึกว่าคุณภาพแบบของต่างประเทศเทียบเท่าได้เลยครับ ใช่
พี่พีทนะคะเป็นไงบ้างเรื่องนี้
ก็ท้าทายครับ เพราะว่าไม่เคยได้รับบทแบบนี้เลยนะนี่เป็นเรื่องแรกที่ได้รับบทที่เป็นค่อนข้างเป็นบทที่ซีเรียสนิดนึงอะไรเงี้ยก็ รู้สึกว่าตื่นเต้นและจะทำให้ดีที่สุด
อย่างปูนะคะน้องน้อยเป็นไงบ้าง
ครับก็จริงๆนี่เป็นซีรีส์เรื่องแรกๆในชีวิตปูนเลยครับแล้วก็ได้ร่วมงานกับพี่ๆมากความสามารถหลายๆคนนะครับปูนก็รู้สึก คือก็มีความกดดันแล้วก็ตื่นเต้นครับแต่ว่าจะทำมาให้ดีที่สุดครับผม
อันนี้จะเริ่มถ่ายอะไรยังไงกันคะ
ปิดกล้อง
เปิดกล้องเมื่อไหร่ครับ
เปิดกล้องวันเสาร์นี้ครับ วันเสาร์นี้ครับเริ่มแล้วครับ
ก็จะถ่ายตอน
เร็วๆนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้ไทม์ไลน์น่าจะเป็นช่วง
ปีหน้าครับช่วงประมาณช่วงต้นปีหน้าครับ
ความพร้อมตอนนี้ก็คือต้องเต็มร้อยแล้วใช่ไหมคะใกล้แล้ววันเสาร์นี้
ต้องเทคิวให้
ต้องเต็มร้อยตั้งแต่ต้นนะครับใครไม่เต็มร้อยนะฮะเดี๋ยวจะทุบกันตรงนี้เลยนะครับต้องเต็มร้อยกันทุกคนอยู่แล้วครับ
โอ้เป็นซีรีส์ที่ผมเรียกได้ว่าเวิร์กช็อปหนักมาก ใช่เวิร์กช็อปเราเวิร์กช็อปกันเดือดมาก
เอาหอนกันเป็นการใหญ่นะฮะ
มันเหนื่อยมากครับเหมือนเราถ่ายอยู่ตลอดเวลาตอนเวิร์กช็อป
แสดงหญิงคนเดียว
มี
มีน้อง
แสดงหญิง
ไหม
เอายายไหม
ยายไหม
เร็วยายไหมมา
ทำไมไปโผล่ตรงนั้นคนเดียว
คุณหนีพวกผมทำไม
อ่ะแล้วท็อปล่ะ
ท็อปด้วย
ท็อปอยู่ไหนไม่รู้
มีหลายคนครับ
มา
พี่ท็อปไปช้อปปิ้งอยู่ขอโทษนะคะ
เดี๋ยวนี้
มาเมื่อกี้
อันนี้คือความสดชื่น
นี่ความสดชื่น
ความสดชื่นความสดชื่น
อะไรนะคะ
แสดง
รู้สึกยังไง
ค่ะ
เรื่องโบสถ์เรื่องอะไรอย่างงี้
คือจริงๆรู้สึกตื่นเต้นมากๆตั้งแต่เห็นพอร์ตครั้งแรกค่ะเพราะว่า เราไม่เคยแสดงพอร์ตแบบแนวนี้มาก่อนเลย แล้วก็ยิ่งพอได้เวิร์กช็อปกับครูส้มแล้วก็คือแบบ ฮู้ <laughs> แบบว่าถือค่อนข้างว่าเป็นแบบงานที่ หนักแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะ challenge ตัวเองค่ะ
ทางทีมที่ผู้กำกับค่ะด้วยความที่แบบว่าเรื่องนี้เนาะเป็นเรื่องที่แบบว่าชนะการประกวดมา700กว่าเรื่องเราแบบกดดันไหมคะ
กดดันครับ กดดันมากครับ แต่ว่าคือจริงๆต้องบอกว่าเราเกลาบทมา ก็ร่วมปีนะครับกว่าจะออกมาเป็นขนาดนี้ครับดังนั้นเนี่ย เราคิดว่ามันต้องเริ่มต้นจากบทที่ดีครับ
แล้วอย่างด้วย casting นักแสดงทุกคนเหมือนแบบต้องลดอายุมาเป็นเด็กม.5 กันหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างคะกับการทำงาน
ดูเราว่าหน้าก็ยังได้อยู่นะ
เหมือนเด็กม.5
เราก็สดใสอยู่นะเป็นเด็กม.5
คุณหัวเราะทำไมอ่ะ
ครับ
ไม่
เราเคยผ่านในช่วงนั้นเรารู้สึกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อแล้วเรารู้สึกว่าการถ่ายทอด ช่วงวัยรุ่นอ่ะมันเป็นอะไรที่คนดูเข้าใจได้เพราะว่าเขาทุกคนเคยผ่านวัยรุ่นมาอยู่แล้วครับ
ให้ฝากเลยค่ะฝากเรื่องนี้ค่ะ
พุ่มกับหนังเชิญ
ฝากด้วยนะคะกับวิวเอ้ย ฝากด้วยนะคะกับ Shadow เงาล่าตายค่ะบน Viu Original นะคะค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
<laughs>